ตรงนี้ก็จะเป็น สุสาน เผาฝังศพนะคะ ฝังศพผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ดูแล้วก็ไม่ ได้น่ากลัวเท่าไหร่เนาะ ไม่อันไม่น่ากลัวเหมือนบ้านเราไม่แบบ ไม่น่ากลัวเหมือนป่าช้าน่ะ พูดง่ายๆเหมือนป่าช้า ถ้าเป็นแถวบ้านถ้าเข้าไปก็จะวังเวงในป่าช้านะ ก็จะวังเวง น่ากลัวที่นี่แบบ ที่นี่ไม่น่ากลัวเลย มาเดินได้ ส่วนที่เป็นหลัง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 นี่ก็จะสำหรับ บ้านคน มีตังนะคะ ซื้อทิ้งไว้ก่อนตาย พอตายแล้วก็บอกลูกหลานว่า ช่วยเอาฉันมาไว้ในบ้านที <laughs> เอาคุณไม่พูดเล่นนะคะ พูดเรื่องจริงอย่างเงี้ยก็ราคาก็ หลายล้าน ถ้าเป็นอยู่ในอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นล็อกล็อกญาติพี่น้อง ฝังได้ใส่ได้ประมาณห้าหกคน เดี๋ยว หลังนี้ดู นี่เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นหลังๆ ที่เขาฝังศพ ดูหลังนี้ใส่ได้กี่คนละหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนบ้านหลังนี้ นี่นี่เท่านี้ก็จะเป็น ห้าคน ฝังฝังฝังซ้อนซ้อนซ้อนกัน นี่นะจ๊ะ บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้สุสาน แต่อันนี้สำหรับบ้านคนรวย ฝังไว้จ้าหลังหลายล้านนะคะ ซื้อแบบนี้นี่ เราก็มาเยี่ยม พ่อสามีผู้ล่วงลับไปแล้ว มาปัดกวาดเช็ดถูเอาดอกไม้มาวางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบ้านเราก็ซื้อพวงมาลัยไปวางนะ นี่นะจ๊ะก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะ ดูในภาพแบบศิลปะก็จะสวยงามไปอีกแบบเห็นไหม เขาก็ตกแต่งสวยงามแต่ละหลังแต่ละบ้าน นี่ก็เก็บภาพแบบนี้มาให้ชมข้างใน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนสุดท้ายทุกคนต้องมาที่นี่ บ้านปลายของชีวิต กับบ้านเก่า <laughs> บ๊ายบาย เจ้าเจ้า